ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม Ark Survival Evolved นะครับผมโหมดออนไลน์นะกับเซิร์ฟ PVP นะครับผม ที่ทุกคนแบบอยากดูกัน เยอะที่สุดนะสำหรับเกม Ark นะ แล้วก็คนไทยเขาก็ไม่ค่อยจะทำกันนะ แล้วเราก็มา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 แบบโซโล่นะตอนนี้ ตอนนี้บ้านพี่ก็อยู่รอดมา วันหนึ่งแล้วแต่โดนตีไปแล้วหนึ่งครั้งนะแต่ โดนตีตั้งแต่เมื่อคืนนะประมาณเที่ยงคืนนะ หรือตีหนึ่งตีสองนี่แหละโดนตีไปครั้งหนึ่ง แล้วพี่ก็นอนนะแล้วก็ ตื่นมาปุ๊บพี่ก็มาฟาร์ม ดาบใหม่เลยนะ เออตอนนั้นพี่ยังไม่ฟาร์มดาบไม่ฟาร์มอะไรเลยนะ แต่มาสร้างบ้านแบบโง่ๆเลยเป็นบ้านหินนะ ตอนนี้ก็พัฒนาเป็น บ้านเหล็กไปนิดนึง บ้านพี่ก็ความหนาสองชั้นนะนี่ เห็นไหมเห็นป่ะนี่มันจะเป็นสองชั้นนะกำแพง นี่ประตูก็เปิดสองทีนะ ตรงนี้ก็เป็นหินอยู่เลย ยังไม่เปลี่ยนนะเดี๋ยวเราเปลี่ยนไส้ในก่อนตรงนี้ก็เป็นกับดักนะแบบหลอกนะ ใครมาเหยียบปุ๊บตรงนี้ก็จะตั้งเป็นป้อมปืนไม่ก็ป้อม ต้นไม้นะตั้งไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะตั้งมั้งเออตรงนี้ก็ตั้งนะ นี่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 ตรงนี้น่าจะโละออกนะ แล้วก็ ปรับเป็นแบบให้เตี้ยนะแล้วก็ ตั้งป้อมปืนกับ ป้อมต้นไม้นะเผื่อมีใครแบบ แหลมเข้ามาบ้านเราไงแบบพวกแบบของไม่เยอะนะพวกไม่มี อาร์ พี จี อะไรงี้ โดนเราแน่นอน นี่ ไม่รู้ใครมาตีบ้านเราอีกแล้วดูดิ นี่มีอารักขาด้วยบ้านเรา กิก้านะ เป็นกิก้าป่านะ พี่ตายมา พี่ตายมันสองรอบแล้ว มาตีพี่ทีเดียว คือหลับเลย เราอย่าไปยุ่งกับมัน ถือว่าตอนมีกีก้ามาอยู่บ้านเรานี่แบบไม่ค่อยมีตัวอะไรมาตีบ้านเราเลยนะ แบบมันกลัวกีก้ากันนะ มันเห็นกีก้ามันก็ไม่ค่อยกล้าเข้ามาที่บ้านเรานะ นี่ก็จะเป็นแบบคราฟแบบไอ้นี่มาแล้วนะของดีนิดนึงส่วนดาบก็ทำ quest แล้วก็ธนูก็ทำ quest เท่านี้เราก็เล่นได้เลยนะ โซโล่ พี วี พี นะ บอกเลยยากนะ ใครไม่เชื่อพี่แบบว่ายากก็ลองมาเล่นกันดูนะ แบบถ้าเราไม่มี skill play สักนิดนึงก็เล่นยากนะบอกเลย แม่งโดนในพวกคนจีนตีแตกเลย ดูดิมันมันมันเข้าใกล้บ้านเราเรื่อยๆแล้ว พี่จะทำประตูหลังแล้วนี่ฮัลโหล แม่งระแวงมันนะ ถ้ามันมาบ้านเรานี่คือเรียบร้อยนะ บ้านแตกกะแหลก บอกเลยบ้านแตก ตรงนี้แบบมันเป็นเป็นหินไงนี่นี่มันเป็นหิน มันเลยเข้าไม่ได้นะ มันสูง ต้องกดนั่งนิดนึง ฮึบ แต่ตรงนี้มันเป็น เป็นเหล็กใช่ปะนี่มันมันอันเล็กนิดเดียวนะ มันก็เลยเดินเข้ามาได้ง่ายๆ แบ่งมานิดนึงคนละครึ่งคนละครึ่ง ตอนนี้พี่ก็สร้างเป็นระเบิดด้วยนะ นี่ ไว้ไปบึ้มบ้านคนอื่นนะ เป็นบ้านหินนะ สบายเลย บ้านเหล็กก็ได้นะ แต่มันจะนานนิดนึง เราต้องหาของมาซ่อมประตูด้วย จะพังอยู่แล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยกีก้า อยู่หน้าบ้านพี่เลยฮัลโหล นี่ไงมันตีบ้านพี่แล้วไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยบ้านกูแตกเลยเว้ย มานี่ไอ้กีก้าไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งคนไม่ตีบ้านกูกีก้านี่แหละไอ้เหี้ยลายทำลายบ้าน เฮ้ยถอดเกราะก่อนจังหวะนี้เดี๋ยวเกราะแตก เราต้องล่อมันนะดูดิมันโอ้โหน่าจะเป็นโต๊ะไอ้นั่นพี่ไปแล้ว ไอ้กีก้าเวนมานี่เฮ้ย โอ้โหน่าจะเป็นโต๊ะอา คกเบือคกพี่โอ้โหไว้ทำยา ไม่เห็นกูจริงอะไรกีก้าไอ้หน้าโง่เอ้ย มานี่เฮ้ย โอ้ไปทำอะไรให้มึงวะเฮ้ย ดูมันดูมัน ดูมันทุกคน มาดิ บวกสักทีนึง เรียกร้องความสนใจ โอ้โห เชี่ยเอ้ยกีก้าโอ้โหโคตรปั่น แล้วใครไปทำอะไรมันวะ มันถึงมาทำร้ายบ้านเราวะ ดูดิมันกัดไม่ไม่พักไอ้เหี้ยเอ้ย กีก้าเวนดูดิ ไม่อยู่นะบอกเลย โอ้ดูดิ เชี่ย โคตรน่ากลัว เอ้ยบ้านกู แต่มันกัดไม่ค่อยจะเข้าเท่าไหร่นะ ก็ไม่ไม่น่าจะเป็นไรมั้ง แต่ก็ไม่มีตัวตัวไหนมากล้ามาบุกบ้านเราด้วย เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ มันเป็นนั้นมันกัดเปลือกนอกบ้านพี่นะ นั่นก็คือเปลือกนอกบ้านพี่นะครับทุกคน ไม่เป็นไรมีกีก้าเฝ้าให้อยู่ ถือว่าหายห่วง ไม่ใช่แบบตื่นมาแบบโอ้โห บ้านหาย อันนี้ก็ไม่เอานะเฮ้ย โอ้โหพี่เล่น พี วี พี นี่พี่มาระแวงกีก้าอีกเหรอ ระแวงคนไม่พอ ต้องมาระแวงกีก้าอีกโอ้ แม่งสู้ชีวิตจัด นี่แหละคนสู้ชีวิตและชีวิตมันสู้กลับ โคตรเซ็งเลยกีก้าเอ้ย เมื่อก่อนมันอยู่ด้านนู้นเลยนะ แต่ไม่รู้ใครล่อมันล่อมันมาที่บ้านพี่ ไปยังวะ ยังวะดูดิ แม่งจะเข้าไปกินบ้านพี่อยู่แล้วไปไกลๆตีนเลยไปไอ้กีก้าเฮ้ย แม่งตัว เกือบเท่าบ้านพี่อ่ะคิดดูคิดดู แล้วพี่ก็ฆ่ามันไม่ได้เลยนะ ดูดินี่นี่นี่น่าจะรอยมันกัดนะ แต่ตอนนี้มันสงบไปแล้ว ดูดิก็ลดไปนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรมันเป็นแค่เปลือกนอกบ้านเราเอง นี่ไส้ใน ไส้ในเป็นเหล็ก <laughs> ไส้ในเป็นเหล็กทุกคน มันแค่แทะเปลือกนอกบ้านเรา แต่แทะนานๆมันก็ไม่ดีนะเฮ้ย
ไป เออ
เลย
ครับเสียง
นี่นี่นี่ฝาไม่ก่อนฝาไม่ก่อน โอเค เดี๋ยวไปตลาดก่อน เดี๋ยวกลับมาอัดต่อ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านเราจะแตกหรือเปล่านะทุกคน โอเคครับผม กลับมาแล้วเว้ย มาสร้างกันต่อ แป๊บหนึ่ง เอาเหล็กก่อน ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะ อันนี้ได้มาสิบหก อันนี้เท่าไหร่ เก้าสิบหกนะ พี่ก็ไปฟาร์มเพิ่มมานิดนึง แล้วก็ล่อไอ้ปีก้าลงไปด้านล่างด้วย มันมาตีบ้านผมอีกแล้วเมื่อกี้ ตีไปหลายรอบมาก แต่ดีนะมันตีไม่ได้นะ มันตีไม่พังนะ แต่เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหล็กให้หมด มันก็ทำอะไรบ้านเราไม่ได้ ยกเว้นอย่างเดียวก็คือ อาร์ พี จี นะครับผม <laughs> บ้านหายทั้งหลังอ่ะ ถ้าเป็นพวกกระจอกปกติมันทำอะไรเราไม่ได้นะ แต่ถ้า อาร์ พี จี มาเมื่อไหร่ หายทั้ง ทั้งแถบอ่ะ อันนี้สองก่อน เอามาก่อน เอามาก่อน ครับก็ค่อนข้างจะนานอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป เพราะมันเป็นของเหล็กด้วยไง เออ มันไม่ใช่แบบเป็นแบบของกากๆนะ มันเป็นของดีนะเว้ยเฮ้ย อันนี้เอามาแปดก่อนแปด โอเค แล้วก็ตรงนี้ใส่ ใส่เป็นนึงกดผิด นี่ ประมาณนี้นะ มันจะเป็นแบบสองชั้นนะทุกคน นี่การทำมันง่ายมากนะ นี่ถ้ามันเป็นแบบเหล็กนะ มันจะวางแบบนี้ไม่ได้นะ เฮ้ยมันวางได้นี่หว่า นี่วางไปเลย ประมาณนี้นะ แต่ก็นี้ก็ลุออกไป ง่ายๆ ตรงนี้ด้วย <coughs> แต่ถ้ามันวางไม่ได้ก็เอาเพดานออกก่อนนะ นี่คือสูตรนะ บางคนมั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 นวางไม่ได้นะ เฮ้นี่มันจะเป็นสองชั้นเห็นปะนี่ มันจะวางได้สองชั้น แล้วก็บ้านเราก็จะหนาขึ้นมา ประมาณหนึ่ง เอาเหลืออีกสองเหรอ อ๋อมันใช้แค่หกเองทุกคน อันนี้เอามาอีกสี่ เฮ้ยบ้านเราก็เป็นรูปเป็นร่างเลยเว้ย นี่บ้านเราเป็นเหล็กหมดนี่บอกเลย ก็น่าเล่นขึ้นอีกนิดนึง แบบบ้านเราอึดไง นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ารอบนอกเราเป็น เป็นในนี่หมดก็น่าจะดีนะ เป็นเหล็ก แต่มันใช้ทรัพยากรเยอะมาก ตอนนี้ซีเมนต์พี่ก็จะหมดแล้ว พี่ต้องไปฟาร์ม แล้วก็ที่ฟาร์มซีเมนต์พี่ก็ทำมาแล้ว เนี่ย ก็คือเป็นภูเขาตรงกลาง map นะ เป็นถ้ำอ่ะ เออ ถ้ำแมลงอ่ะ เราไปหาชิตินแล้วก็เอาเอาหินไปทำตรงนั้นเลยนะ แล้วก็พอได้มาเราก็เอาชิตินกลับมาที่บ้าน เฮ้ย นี่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ได้มาแล้ว ที่จริงอ่ะมันจะไอ้นี่เลยนะ มันจะเสร็จทั้งหลังแล้ว ถ้าเราไม่ทำเป็นสองชั้นนะ แต่เราอยากได้แบบดีไง เออ อยากได้แบบ perfect ไง โอเค ได้มาอีกด้านหนึ่งนะ ตอนนี้ซีเมนต์เราก็หมดแล้วก็เหล็กเราก็หมดพอดีเลยแบบหมดเกลี้ยงทั้งสองอย่าง เราก็ต้องฟาร์มกันยาวๆนะทุกคน เออ เราต้องหาเด็กข้างไข่มาช่วยฟาร์มแล้วมั้ง เอ้ยเอ้ยเอาตรงนี้เอาก่อนฮึบโลออกไปเลยโลออกไปเลยนี่ ไม่เอาเว้ย ไม่เอาตรงนี้ อืมเอาแล้วเราลืมเอาอันนี้มาว่ะ นี่ระเบิดก็คือไว้บึ้มบ้านคนนะ เดี๋ยวมีคลิปบึ้มแน่นอน เราจะหาบ้านแบบเป็นบ้านหินอะไรงี้ ไปเอาเหล็กมาสักนิดนึง โอเค เสร็จ นี่เปิดสองชั้นเห็นปะเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นกับดักนะ กับดักทางเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวให้อ่าด้านในนี้เป็นเหล็กให้หมด แล้วก็พี่ก็จะทำเป็นกับดักนะแถวนี้ ตรงนี้ก็ทำเป็นประตูมาอันหนึ่งนะ ให้คนแบบแบบสับสนนะ ใครบุกบ้านพี่นะ ใครเจาะมาด้านนี้ก็คือซวยเนี่ย ซวย ซวยไปไหนนะ แบบต้องใช้ทรัพยากรเยอะนิดนึง ส่วนด้านนี้ก็คือแบบตรงนี้ก็คือทางตันนะ นี่ตรงนี้คือทางหลอกนะ ตรงนี้พี่จะทำประตูนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดู
นี่อุตส่า
เออ นี่
ไม่
ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดยังไงวะ นี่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 ตรงนี้จะทำเป็นประตูนะ ตรงนี้เลยประตู ไปแบบทางตันไง เออ ใครไปก็คือ จะเจอทางตันนะ ประมาณนี้ประมาณนี้สำหรับบ้านนี้นะ ตรงนี้เอาออกก่อน โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะ ใครชอบโหมดออนไลน์ พี วี พี ก็เม้นไว้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกัน คลิปหน้าบ้านเราจะอยู่ หรือ จะเป็นแบบขี้เถ้าไปแล้วนะทุกคน เออ แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย